ครับเข้าสู่ช่องชายเอฟ'ดั้มซิ่งศรีสะเกษนะครับ วันนี้ผมเอารถเกี่ยวมาซ่อมนะครับ เผอิญครับมาเจอ ฮิตาชินะครับ คันที่ ตกสระวันนั้น เอามาทำอยู่นี้ครับอยู่ อำเภอขุขันธ์ อู่ช่างมิตรนะครับ ก่อกันนี้ก็เปลี่ยนอะไรบ้างไงเปลี่ยน เปลี่ยนเก๋งใหม่แล้วก็ติดแอร์ แล้วก็ รื้อเปลี่ยนถ่ายน้ำมันถ่ายอะไรหมดเลยครับ รื้อทั้งคันนะครับเนี่ย ตอนนี้ช่างกำลังลอง แอร์ก็เปลี่ยนใหม่นะครับใส่เดินระบบใหม่หมด เครื่องเครื่องน่าจะไม่ได้รื้อมั้ง ผมไม่รู้ แต่ว่าหม้อน้ำก็เปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนเลย ระบบไฮดรอลิก ปั๊มถังน้ำมันถังไฮดรอลิกก็ถอด ถอดทุกส่วน เหลือแต่ตัวเดินไม่ได้ถอด อันนี้ช่างบอกว่า ไอ ซื้ออะไรซื้อของนี่ก็เอาไปแล้วครับสี่แสน ค่าช่างก็เกือบแสนแล้วครับ ตอนนี้ช่างกำลังติดแอร์อยู่ คันนี้เป็น อี เอ็กซ์ สองร้อยนะครับ แซด อี เอ็กซ์ หรือเปล่าเห็นสติกเกอร์นะ ตอนนี้ก็เก็บระบบไฟครับ เห็นช่างบอกว่ามันเก๋งมันไม่ใช่เก๋งของมันนะ มันเป็นเก๋งของรุ่นอะไรวะ ช่างกำลังตรวจสอบภายในอยู่ โอ้แอร์เย็นละ ช่างเดินระบบไฟเรียบร้อยแล้วครับ ติดแอร์ติดแอร์ก็ติดแอร์เองเลยช่าง เครื่องยังนิ่มอยู่เลย เครื่องตัวนี้ก็จะเป็นเครื่อง อีซูซุนะครับ ฟื้นแล้วครับฟื้นแล้วครับแต่ว่าต้องใช้ตังค์เยอะหน่อย ใช้ก็ตีไปห้าแสนนะครับ ค่าใช้จ่ายทุกอย่าง ไม่มีอะไรเสียหายมากนะ ผมดูแล้วมันก็เสียหาย ไอ้พวกระบบ เครื่องระบบไฮดรอลิกแล้วก็มีน้ำเข้าอยู่แล้วเนาะ ระบบไอ้เนี้ย ก็เสียแต่หัวเก๋ง ช่วยบูมช่วงอาร์มก็ไม่เป็นไร ยังคงสภาพเดิม เปลี่ยนเก๋งแล้วก็ไล่ระบบใหม่นั่นแหละครับ ตอนนี้ช่างลองแอร์อยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าเขาจะลองเครื่องให้ดูไหม น่าจะไม่ได้ลอง เพราะว่าช่างที่มาทำนี่ก็มาทำแอร์โดยเฉพาะนะครับช่างที่ทำ อันนี้ก็มัวแต่ซ่อมคันอื่นอยู่ ยังไม่ว่าง นี่ผมก็เอารถเกี่ยวมา เปลี่ยนบูชสลัก เปลี่ยนไอ้ซีลกรุ๊ปนะครับซีลกรุ๊ปรั่ว รั่วเมื่อวานเนี่ย ดีนะน้ำเข้าไม่เยอะ โอเคครับก็คลิปนี้ขอจบคลิปเพียงแค่นี้นะครับขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูและเข้ามาติดตามนะครับขอบคุณครับ